สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์นะคะ มาแล้วกับคลิปเรื่องราวทั่วๆไปนะคะเห็นชัดกันไหมเนี่ย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ขออนุญาตด้วยเหมือนกับว่าจะมองไม่เห็นไพ่ข้างล่างนะคะ ขอปรับกล้องนิดนึงนะคะ โอเค นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวทั่วๆไปนะคะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคุณนะคะ ในช่วงวันนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะ ซึ่งพลังงานของไพ่ก็คือจะเป็นสถานการณ์โดยรวมนะคะ ซึ่งตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณชมคลิปเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวเลยนะคะ เรื่องงานของเราจะไป รอดหรือเปล่า หรือว่างานที่เราจะไปสมัครใหม่นะคะ อยากจะหางานใหม่จะได้ แล้วก็จะดีหรือเปล่า ก็สามารถดูดวงเป็นการส่วนตัวได้นะคะ ก็คือได้ฝาก ID LINE ของอาจารย์ไว้ที่ใต้คลิปไว้นั่นเองนะคะเนาะ การดูดวงของอาจารย์นะคะ ก็จะดูแบบ มีเปิดไพ่แล้วก็ดูวันเดือนปีเกิดในศาสตร์เลข7ตัว9ฐานให้ด้วยนะคะ ทีนี้ก็จะได้ทราบว่าปีนี้อะไรรุ่งนะคะ อะไรที่เสีย นะคะดวงดาวอะไรที่เด่นในดวงชะตาของเราในปีนี้ก็ไปทำเกี่ยวกับ ดวงดาวนั้นๆนะคะ ซึ่งจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่าย ส่วนดวงดาวอะไรที่มันเสียนะคะ ก็จะบอกได้ว่าเฮ้ยเสียตรงไหนบ้าง อะไรบ้างที่เสีย เราก็จะไม่ทำอันนั้นนะคะ เป็นแนวทางในการ ดำเนินชีวิตของเราได้นั่นเองนะคะเนาะ เอาละค่ะ สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ จะเป็นผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 22 มกราคม ถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ทราบลัคนาเกิดนะคะ ก็สามารถเข้าไปหาได้แค่พิมพ์คำว่าหาลัคนาเกิดนะคะ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้คุณได้กรอกนะคะ ที่สำคัญจะต้องมีเวลาเกิดที่แน่ชัดด้วยนะคะเนาะ เข้าสู่เรื่องกันเลยละกันนะคะ ชาวราศีกุมตอนนี้ก็คือยังมีดาวเสาร์ที่เข้ามา อยู่ในลัคนาอยู่นะคะ ก็อาจจะ มีปัญหา ในเรื่อง ความเครียดนะคะ ความกังวลอะไรที่มันเหมือนกับว่า เป็นความกดดันนะคะ เป็น The Moon อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังอยู่นะ ซึ่งจะออกในปีหน้านั่นเองนะ ก็ขอให้ชาวราศีกุมนั้นนะคะ ดาวเสาร์ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นดาวที่ส่งผลเสียซะทีเดียวนะคะ คือเขาจะเข้ามา ให้เรานั้นได้เติบโต ให้เรานั้นได้เรียนรู้ มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ เข้ามาสร้างบทเรียนให้กับเราได้เติบโตนั่นแหละนะคะ หรือไม่ก็มาฝึกให้เรานั้น เหมือนกับว่ามีพลังที่เข้มแข็งขึ้น มีความอดทนอดกลั้น มีความพยายามมากยิ่งขึ้นต่อไป ถ้าเราเจอปัญหาประมาณนี้นะคะ หรือว่า เราคิดว่าตอนนี้มันใหญ่แล้วถ้าในอนาคตข้างหน้าเราเจอสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยหนักกว่านี้เราก็เจอมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยดาวเสาร์เข้ามา สร้างพลังให้กับเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเราจะเหมือนกับว่าเฮ้ยเรื่องแค่นี้จิ๊บๆในการต่อไปนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสอบให้ผ่านด้วยนะคะชาวราศีกุมภ์รวมถึงตัวอาจารย์เองด้วยนะก็อยู่ในลัคนากุมภ์ด้วยเช่นกันนะก็ต้องสอบบท เรียนของดาวเสาร์ให้ผ่านนั่นเองนะคะเนาะซึ่งมันอาจจะทำให้ชาวราศีกุมภ์นั้นคุณอาจจะมีสภาวะความเครียดนะคะแล้วก็ความโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะจะต้องฝึกสมาธิด้วยนะคะฝึกจิตฝึกสมาธินะคะมันจะมาพร้อมกับดาบไม่ใช่ดาบมาพร้อมกับพระอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเรื่องของอารมณ์นะคะไพ่เด็กถือดาบเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์เนาะธาตุลมนะคะ ความรู้สึกอารมณ์ที่มัน เขาเรียกว่า เอาแต่ใจนะคะหงุดหงิดง่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ดั่งใจก็เหวี่ยงก็ได้ด้วยนะช่วงนี้จะเป็นในลักษณะนั้นถ้ากลุ่มที่มีความโตแล้ว30อัพอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเราจะ พยายามเข้าไปฝึก ในเรื่องของการทำสมาธิเรื่องของการฟังเทศน์ฟังธรรมคำสอนของพุทธองค์การหาแนวทางที่จะหลุดพ้นจากอารมณ์ที่มันปั่นป่วนนี้ได้นะคะคือ ผู้ที่โตแล้วเขาจะแสวงหาประมาณนี้นะคะ เข้าถึงสัจธรรมเข้าถึงหลักธรรมะ นะคะ คือหันหน้าไปทางธรรมค่อนข้างที่จะมากนะคะ สนใจในเรื่องของศาสนาสนใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้านสวดมนต์ทำบุญนะคะซึ่งการทำบุญนี่แหละชาวราศีกุมภ์นะคะที่จะมาช่วยแบ่งเบาหรือไม่ก็มาช่วยหนุนดวงของเราได้นะคะไพ่พระมาพร้อมกับไพ่แห่งการช่วยเหลือไงนะคะบุญกุศลที่เราทำนะคะหรือไม่ก็ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไปบวชชีพราหมณ์บวชพราหมณ์ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะถ้ารู้สึกว่าปัญหาของเรานั้นมันหนักมากๆนะคะอยู่ในช่วงของอารมณ์ที่มันแปรปรวนเป็นเดอะมูนมีความเศร้ามีความเขาเรียกว่าจิตตกหรือไม่ก็เป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้าไปนะเข้าไปปฏิบัติธรรมเข้าไปแสวงหาในเรื่องของสัจธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะทำให้เรานั้นเบาขึ้นคลายขึ้นปลดล็อกตัวเองได้นะคะไม่มากก็น้อยแหละซึ่งมันจะทำให้เราดีขึ้นในเรื่องของการที่เราเนี่ยแหละนะคะจากการทำบุญด้วยจากการปฏิบัติธรรมด้วยนั่นเองท่านจะเข้ามาส่งเสริมแล้วก็ช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองเราด้วยเช่นกันนะคะคุณนั้นเป็นคนที่มีซิกเซนส์หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็ได้นะคะอย่าขาดการปฏิบัติธรรมอย่าขาดการทำบุญนะคะ คือถ้ายังไม่มีเงินก็ไหว้พระสวดมนต์ที่บ้านอย่าลืมกรวดน้ำด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละนะคะ <laughs> พูดไม่ชัดอีกแล้วตรงนี้แหละนะคะที่จะทำให้ เขาเรียกว่าเป็นการหนุนดวงจากที่มันแย่มันก็จะดีขึ้นถ้าหนักมากๆก็จะเบาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะไม่ได้คลี่คลายไปทั้งหมดเพราะว่ายังมี The Hangman อยู่นะคะ The Hangman มันหมายความว่าจะทำให้เรานั้นมีสภาวะความทุกข์ ความเศร้าความเสียใจ จะไปต่อข้างหน้าก็เหมือนกับว่าจะเป็น The Hangman ไงติดขัดอยู่นะคะไปก็ไปไม่สุดจะกลับก็กลับไม่ได้มันทำให้เราเหมือนกับว่า ต้อง อึดอัดอยู่กับตรงนี้ไม่เห็นแนวทางในการที่จะดำเนินต่อไปในชีวิตเลยบางทีมันก็เคว้งคว้างบางทีมันก็เศร้านะคะจะไปทางไหนดี นะคะเนี่ยแหละมันเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์นะคะไปต่อก็ยากก็ลำบากทำให้เรานั้นต้องติดต้องมีอะไรทุกอย่างที่มันเหมือนกับว่า มัน อะไรนะมันพัฒนาต่อยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะสู้นะอดทนอีก1ปีนะคะชาวราศีกุมนะลัคนากุมก็ได้ ในอนาคตข้างหน้าสิ่งดีๆก็ รอเราอยู่นะคะตอนนี้ขอให้เรานั้น อยู่กับตัวเองอยู่กับการทำบุญปฏิบัติธรรมเราไปก่อนเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่ดาวเสาร์ออกแน่นอนโป๊ะเชะเลยนะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะซึ่ง ตัวอาจารย์เองก็รอเหมือนกันนะคะรอให้ดาวเสาร์ออกจากลัคนาเราก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะหนึ่งเรื่องเหมือนกับว่าจะมีคนที่มาแอบชอบคุณหรือเปล่าท่านที่เป็นโสดนะคะ จะมีอัศวินขี่ม้าขาวหรือไม่ก็ จะเป็น คนที่เข้ามาแอบ มอบใจแอบรู้สึกแอบรักแอบมองคุณอยู่นะคะเป็นคนในที่ทำงานก็ได้นะคะคนที่เราไปติดต่อเรื่องงานก็ได้เป็นลูกค้าเราก็ยังได้ด้วยนะซึ่งตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดเผยอะไรนะคะหรือถ้าเรามีลูกค้า นะคะมี อะไรล่ะไปติดต่องานซึ่ง ผู้ใหญ่นะคะจะให้การสนับสนุนที่ดีกับเรานะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคนที่อายุเยอะๆก็แล้วแต่นะคะเขาจะเมตตาเราเขายินดีที่จะพร้อม ช่วยเหลือเราในส่วนที่เราเหมือนกับว่าจะร้องขอเขาช่วยหนูหน่อยนะนะคะให้หนูยืมเงินหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะจะได้มากได้น้อยก็แล้วแต่ในบางท่านนะคะเนาะเป็นพี่สาวเป็นแม่ก็ได้นะคะ เป็นผู้ใหญ่ที่เรานับถือก็ได้ซึ่งเขาจะยินดีช่วยเหลือเราเขาจะมีความเมตตาเอ็นดูเรานั่นเองนะคะเนาะพยายาม เอาชนะในเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็น The Moon ให้ได้นะคะความเขาเรียกว่าเคว้งคว้างนั่นแหละไม่รู้ว่าอนาคตของเราไปอยู่ตรงไหนนะคะแต่จะบอกว่ามันไม่มีทางตันในชีวิตหรอกตอนนี้เราอาจจะมองภาพอะไรยังไม่ชัดนะคะแต่นะคะในอนาคตหรือว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ทำวันนี้ให้มันดีที่สุด วันนี้คืออนาคตของเราทำอะไรที่มันดีๆได้นะคะเรามีความสามารถตรงไหนนะคะเราชอบอะไรก็ไปพัฒนาตรงนั้นให้เกิดความเชี่ยวชาญนะคะให้เกิดเขาเรียกว่า เป็นความรู้เพิ่มเติม skill ให้กับตัวเองนะคะเรียนเข้าไปนะคะเรียนจนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเก่งแล้วนะความเก่งของเราเนี่ยแหละมันจะทำพาในเรื่องของอนาคตที่ดีแล้วก็มั่นคงให้กับเรานะคะ เนาะ พัฒนาตัวเองนะชาวกุม ชอบอะไร อยากจะทำอะไร ก็ไปทำตรงนั้น แล้วก็พัฒนาให้มันดีนะคะ ตอนนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจด้วย คนอื่นเขาก็เป็นเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องอดทนให้ได้มากๆด้วยนะคะ บางท่านเหมือนกับว่าจะมีโปรเจกต์ไปต่างประเทศหรือเปล่านะคะ อาจจะได้ไปพบรักที่ต่างประเทศด้วยนะ ชาวราศีกุมถ้าคุณมีการเดินทางนะคะ จะมีการเหมือนกับว่าจะมีใครมาถูกอกถูกใจเราอะจากคนทางไกล นะคะ เปิดให้นะสำหรับ คนโสดนะคะ หรือไม่โสดก็ได้ ก็จะมีแนวโน้มที่จะเข้ามาด้วยเช่นกันนะ ถ้าเราออกไปสู่สังคมออกไปติดต่องานไปต่างประเทศ แล้วก็ดีลกับเขาอะไรอย่างเงี้ย จะมี ลูกค้าหรือว่าจะมีคนที่เราไปดีลนี่แหละ สนใจในตัวเรานะคะ หรือไม่ก็ ให้การช่วยเหลือเป็นลูกค้าที่ดีก็ได้ การดีลการติดต่องานเนี่ยนะคะ ก็คือจะสำเร็จ จะได้ลูกค้าเจ้าใหญ่ก็ได้ด้วยนะคะ แต่ให้เน้นต่างประเทศนะคะ จะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเนาะ นี่งานก็ จะมีงานแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ สิ่งที่เราคิดว่าจะไม่ได้ สิ่งที่เราคุยไปแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เขาไม่ติดต่อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขากลับติดต่อมาซะงั้นในช่วงของดาวพุธเดินหน้านะคะ ประมาณ ต้นเดือนก็น่าจะโอเคขึ้นแล้วนะคะ จะมีการติดต่อกลับมาจากโปรเจกต์ที่เราไปเสนอเอาไว้ ไปติดต่อเอาไว้นะคะ อยู่ๆเขาติดต่อมาซะงั้น นึกว่าจะไม่ได้แล้วเชียวนะคะ จะมีโอกาสในเรื่องของการงานเกิดขึ้น งานใหม่เกิดขึ้น แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือด้วย ลูกค้าที่จะได้ก็เป็นลูกค้าที่ดีด้วยนะคะ นี่เห็นไหมล่ะ ชาวกุมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่ท้อแท้นะคะ ทำอะไรไม่ได้ก็ทำบุญนี่แหละ เพื่อที่จะเอามาเป็นกำลังส่งเสริม ให้กับเรา เขาเรียกว่าหนุนดวงต่อไปนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ว่าไปสะเดาะเคราะห์หรืออะไรนะ พาตัวเองไปทำบุญนะคะ ไปทำสังฆทาน ไปปฏิบัติธรรมก็ได้ มีเวลาช่วงเงียบๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็หาเวลาไป แล้วก็พยายามอยู่ในศีลในธรรมนะคะ เนาะ เติมบุญให้กับตัวเอง สิ่งนี้แหละนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็คือจะเมตตาจะช่วยเหลือเรานะคะ ซึ่งเกิดจากการที่เรา เข้าหาธรรมะนี่แหละ นะคะ ดีนะ กลุ่มไม่ใช่ไม่ดีนะ นะคะ เอาชนะความรู้สึกที่มันน้อยๆให้ได้ในช่วงนี้นะคะ เป็น The Moon อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีสภาวะ เขาเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้านิดๆนะคะ ซึ่งมันเกิดจากที่เราผิดหวังไง อะไรที่หวังว่าจะได้มันกลับคลาดเคลื่อนไปหมดเลยนะคะ เรื่องดีลงาน เรื่องลูกค้าติดต่อใครก็ติดต่อยากเหลือเกิน มันเกิดจากอิทธิพลดาวพุธเดินถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้เหมือนกับว่าติดต่อใครก็เงียบก็นิ่งไปหมดเลยนะคะ ไม่ใช่เป็นแต่เรานะคะ เป็นอิทธิพลของดวงดาว เดี๋ยวก็จะ ย้ายแล้ว เดี๋ยวก็จะเดินหน้าแล้วนะคะ อีกนิดนึง ต้นเดือนนี่แหละ ปลายเดือนต้นเดือนนี่แหละเนาะ ต้นเดือนกันยายนนะคะ ถามถึงเรื่องโชคลาภเป็นลาภลอยจากการเสี่ยงโชคอะไรอย่างนี้มีหรือเปล่า ได้จากการทำงานนะคะ ได้จากการทำงานได้จากคนอื่นที่เขาเรียกว่า เมตตาเอ็นดูเราช่วยเหลือเราอะนะคะ เกิดจาก สิ่งที่เราทำเอาไว้ดีกว่านะคะโชคลาภก็คือ ได้จากตรงนี้นะเป็นการกระทำเป็นความพยายามเป็นในเรื่องของงานไม่เสียเหงื่อไม่เสียแรงก็ไม่ได้ตังอะไรอย่างเงี้ยแต่จะดีมากๆนะคะซึ่งจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนเมตตาเอ็นดูเรานะคะคอยเขาเรียกว่า อำนวยความสะดวกให้กับเราได้อะนะคะให้งานของเรานั้นมันง่ายมากขึ้นน่ะ สุขภาพเป็นยังไงบ้างก็เป็นความเครียดเนาะนะคะ เป็นความเครียดเป็นความอึดอัดความกดดันของตัวเราเองนี่แหละนะคะที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งมันก็ไม่ได้แย่นะคะก็ไม่ถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อไม่ถึงกับป่วยอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ เป็นโรคเก่าโรคเดิมของเราก็ได้นะที่มันเหมือนกับว่าทรงๆอยู่แต่ก็ถือว่าใช้ได้แข็งแรงดีนะคะไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรนะคะแค่เป็นสภาวะความเครียดเพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือจะเป็นคนรักเก่าคนรักเดิมคนที่เราเคยคุยเก่าๆนะคะ จะย้อนสอนกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่ง คนรักเก่าคนที่เคยคุยไปแล้วแล้วก็เลิกคุยไป จะกลับมานะคะซึ่งจะเป็นชาวราศีสิงห์ราศีพฤษภราศีมีนนะคะก็เป็นได้ ตอนนี้นะคะ บางท่านก็เหมือนกับว่าติดต่อมาแล้ว แต่บางท่านก็เหมือนกับว่าเราไม่อยากคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยติดต่อมานะแต่เราไม่ค่อยคุยก็ได้ด้วยนะคะ คนโสดนะเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นคนเก่านี่แหละที่อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะคะเป็นชาวตุลก็ได้เป็นคนที่ เป็นอัยการเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ กระทรวงความยุติธรรมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นตำรวจเป็นทหารก็ได้ด้วยนะคะ แต่เรารู้สึกว่าไม่โอเคกับเขาเนาะเขาเคยทำให้เราเสียความรู้สึกหรือว่าเรารู้สึกว่าเขา ไม่ซื่อสัตย์ไม่ตรงไปตรงมากับเราก่อนหน้านี้นะคะเราก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยถ้ากลับมาคราวนี้เราก็ไม่ได้ไว้ใจอีกอ่ะไม่ต้องมาคุยกับเราหรอกอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะพอละเหนื่อย ตอนนี้ขออยู่เป็นโสดดีกว่า คุณจะเหมือนกับว่าหลายๆท่านนะคะเคยผิดหวังมาเคยเสียใจมาแล้วก็เบื่อกับความโกหกเบื่อกับรักที่หลอกลวงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลย ขออยู่กับตัวเองอยู่เป็นโสด ใช้เวลาในการที่จะ ทำบุญ อยากไปไหนก็ไป ศึกษาธรรมะอะไรอย่างเงี้ย ซะมากกว่านะคะ ก็เรียกว่า ยอมรับในการเป็นโสดได้แล้วค่ะ รู้สึกว่ามันโล่ง รู้สึกว่ามันก็ดีนะอะไรอย่างงี้นะคะ มันสบายใจดีอ่ะ ท่านที่มีคู่ล่ะ ถามให้นะคะ คนมีคู่ก็เขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกันได้ด้วยดีนะคะ มีการปรับการจูน การอลุ่มอล่วยล้อมชอมให้แก่กันนะคะ เฮ้ย ถ้าเขาแรงเราก็ลด ถ้าเราแรงเขาก็จะลดให้อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นการปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็ อาจจะไม่หวือหวามากนัก เพราะว่าในตอนนี้นะคะ เรื่องภาระความรับผิดชอบ เรื่องการงานทุกอย่างมันดูเหนื่อยดูท้อ ก็เลยทำให้ความรักของเรานั้นไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะคะ ก็อยู่ๆกันไปอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสภาวะ เราเหนื่อยซะมากกว่านะ กับภาระความรับผิดชอบ เรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆ นิ่งๆ ทะเลาะกันไหมก็ไม่นะคะ คุยกันได้ไหมก็คุยกันดี แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าหวานแหววแต๋วแตกอะไรขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้สวีทวิดวิวอะไรขนาดนั้น ก็เป็นเพื่อนคุยกันไปอ่ะ มีปัญหาอะไรก็ปรึกษากันได้ จะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่านะ เป็นความรักที่เหมือนกับว่าเราโตกันแล้วนะคะ เนาะ โอเคนะคะ ในเรื่องของทั่วๆไปของชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นแนวทางแก้ไขก็บอกไปแล้วนะคะ เนาะ ให้คุณนั้น มีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ ทุกอย่างมันมี เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นสัจธรรมอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ดวงดาวก็เหมือนกันจะมีการโคจรเป็นวงกลมนะคะ เมื่อไหร่ที่ดาวเสาร์มาเจอลัคนาเรามันก็ทำให้เรานั้นต้องอึดอัดติดขัดต้องกดดันให้เราต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ มันต้องหรือไม่ก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น มีความอดทน มีความนิ่งมากยิ่งขึ้น เขาเรียกว่าฝึกให้เราเติบโต ต่อไปนั่นเองนะคะ ต่อไปเราเจออะไรมันก็คือจะสบายละนะคะ ทุกคนต้องเจอบทเรียนนี้ทั้งนั้นเลยนะ ไม่ใช่ว่าแต่เรานะคะ มีพายุก็ต้องมีวันที่พายุหมด มันต้องมีวันฟ้าใส นะคะ มันไม่มีใครที่จะแย่ไปได้ตลอดนะคะ ชาวราศีกุมเนาะก็หมั่นทำบุญสะสมบุญให้ได้มากๆนะคะ เพื่อที่จะให้เรานั้น ในภายภาคหน้านะ ภพไหนภูมิไหนต่อไปก็คือจะได้มีบุญ มีวาสนาเกิดมาร่ำมารวยต่อไปได้นั่นเองนะคะ ทำบุญชาตินี้รวยชาติหน้า ทำหน้าชาตินี้ก็สวยชาตินี้อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะคะ โอเคนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ